สวัสดีครับ สวัสดีแฟนๆหวยนะครับ ช่องโคนลุงเฮง286นะครับทุกท่านกันเลยเนาะ นะครับ วันนี้เป็นยังไงบ้างครับสำหรับในหวยไทยโชคดีกันบ้างหรือเปล่านะครับเนาะเสียดายนะครับเสียดายนะครับเราให้ไป62มา92ว่าซ่านเน้น0อยู่นะครับเน้น0รุ่น0วิ่ง0นะครับก็จับไปคิดว่ามันจะมา0จะคู่กันกับเลขคี่นั่นแหละนะครับผมก็จับไป3 03นะครับ03 05แล้วก็09เนาะ พลาดไม่จับ07เนาะเพราะว่ามันมีสูตรหนึ่งที่07มันออกไปแล้วมันก็ยังออกมาอีกนะครับเนาะเหมือนที่92 92มันออกไปแล้วมันก็ยังออกมาอีกนะครับมันจะมีสูตรที่เลขมันออกคล้ายๆกันอยู่อันนั้นก็จะเป็นในหวยไทยนะครับส่วนผลฮานอยเมื่อวานนี้นะครับก็ เฉพาะกิจนะครับเฉพาะกิจออก970เนาะแล้วก็25เพราะว่าจะเลิกทำนี่ก็เข้ามาแล้วนะครับเข้าไปในตัวเจาะนะครับตัวกลับ5225นะครับสำหรับเฉพาะกิจส่วนนะครับดาวสตาร์นี่ออก9ออก2 6 3นะครับแล้วก็98นี่982อันนี้ก็มาในตัวกลับนะครับ8228เข้ามาแล้วเนาะ2น้อยนะครับส่วนพิเศษนะครับออก668แล้วก็ใน43นี่ก็ พลาดไปเนาะ แล้วก็ฮานอยธรรมดาออก524เนาะแล้วก็17มีเด่น7อยู่นะครับแต่ไม่ได้จับไปให้ในที่ใน71ส่วน VIP นะครับ212แล้วก็66นะครับปกติมันต้องเข้าสักหน่อยนะครับอันนี้หลุดทั้ง2หน่อยเลยนะครับเนาะนะครับว่ากันใหม่สำหรับในงวดของวันนี้นะครับใครที่เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับแล้วก็อย่าลืมกดไลค์นะครับเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปนี้แนวทางแรกนะครับฮานอยพิเศษ วันนี้นะครับให้ไปในที่ในเด่น0แล้วก็เด่น1เนาะ เด่น0นะครับก็จะเป็นในที่ใน0 1 0 2 0 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน17สำหรับใน4คู่นี้นะครับ อีก4คู่เนาะก็จะเป็นนะครับในที่ใน09 00 08นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน19นะครับสลับใน8คู่เนาะ ส่วนในตัวกันนะครับก็กันไว้นะครับในที่ใน2ตัวนี้นะครับก็คือในที่ใน1 2เนาะแล้วก็1 1นะครับ นั่นแหละคิดว่ามันถ้าไม่มีอะไรผิดพลาดถ้ามาตามสูตรแล้วก็คิดว่าวันนี้น่าจะเป็นเบิ้ลนะครับไม่1 1ก็0 0แล้วกัน นะครับ ต่อไปเป็น3ตัว3ตัวก็901 909นะครับแล้วก็จะเป็นในที่912 3ตัว3ชุดใครทุนน้อยอาจจะตัด2ตัวไปเล่นแค่0109หรือ12นะครับ ก็ยังไงก็ขอให้โชคดีกันเด้อนะครับต่อไปเป็นฮานอยธรรมดาหรือปกตินะครับ เสียดายเนาะมาตัวเด่นแล้วนะครับอ่ะวันนี้ตัวเจาะขอให้มานะครับในที่ในเด่น0นะครับเด่น0แล้วก็ในเด่น5จับ0ก็จะมีในที่ใน07 08 09นะครับแล้วก็00นะครับเนาะ0มา2น้อยแล้วนะครับนั่นแหละนะครับเนาะหวยไทยมาถือกันที่00แหละนะครับ แต่หวยนะครับออมสินเข้านะครับเข้าตรงๆบนล่างเลยลงวันแรกก็ปังเลยนะครับใครที่ชื่นชอบออมสินเนาะก็ไปติดตามกันได้ในที่ช่องอยากถูกหวยนะครับสำหรับในหวยออมสินก็เดี๋ยวผมจะลงก่อนหวยออกสักวันหนึ่งเนาะสำหรับแฟนๆออมสินก็ไปติดตามไปให้กำลังใจกันได้นะครับ5นะครับก็จะเป็นในที่5 7 5 8 5 9นะครับแล้วก็จะเป็นในที่50นั่นแหละนะครับเนาะสำหรับใน8คู่ส่วนในตัวกัน2ตัวนี้ นะครับกันไว้ในที่ใน06เด้อแล้วก็จะเป็นในที่56เนาะสำหรับในตัวกันนะครับ ก็ขอให้โชคดีนะครับเฮงๆรับทรัพย์กัน ต่อไปเป็น3ตัวเด้อ3ตัววันนี้ให้ไปในที่ใน107เนี่ยนะครับมาบอนำหวยไทยมาบอ959เนี่ยนะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน750ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันเด้อใครที่พลาดหวยไทยก็ขอให้โชคดีถูกฮานอยแล้วก็ลาวพัฒนาด้วยนะครับวันนี้มีลาวพัฒนาด้วยนะครับลงในที่ช่องหวยลาวเนาะต่อไปเป็น VIP เนี่ย VIP ไม่มาหลายวันแล้วเนี่ยนะครับเนาะวันนี้ต้องมาแล้วนะครับไม่มาไม่ได้แล้วไม่มาก็ต้องเปลี่ยนสูตรมาแล้วนะครับสำหรับวันนี้ VIP นะครับวันนี้ก็จะเป็นในที่ในเด่น0เด่น1เหมือนกันนั่นแหละนะครับเพราะว่ายังเป็นสูตรเดิมอยู่นะครับใช้สูตรเหมือนกันกับพิเศษนะครับ4คู่แรก03 02เด้อ01นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน13นะครับสลับใน VIP 4 คู่แรก ส่วนในเด่น1นะครับจะเป็นส่วนในเด่น0เนาะยังจะมี04อยู่05เนี่ย เห็นคักเน้นเนี่ยมาหลายสูตรคัก05นะครับเนาะสำหรับในหวยไทยนี้ไม่มานะครับ เงืดนะครับเนาะไป07นะครับ06นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน14เนี่ย14ด้วยเนี่ยเน้นให้ไปในหวยไทยไม่มาอ้าวมาฮานอยนี่แหละนะครับเนาะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในตัวกันเดอร์ ให้ไป15เนาะแล้วก็19นะครับ ต่อไปเป็น3ตัวเนาะ3ตัวนี้ให้ไปในที่ใน70 3704นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน705นี่แหละนะครับสำหรับใน2ตัวแล้วก็3ตัวครบทั้ง3น้อยแล้วต่อไปใครเป็นแฟนๆนะครับหวยน้อยเนาะนะครับลาวสตาร์เมื่อวานนี้ก็ทั้งลาวสตาร์ทั้งเฉพาะกิจก็เฮงก็ปังกันเด้อนะครับ แต่มาในตัวกลับนะครับเนาะอ่ะนะครับวันนี้ก็ขอให้มาตรงๆแล้วกันนะครับลาวสตาร์วันนี้ให้ไปในที่ในเด่น5นะครับแล้วก็เด่น4 4คู่แรกนะครับ5 3 5 0 5 1เนาะแล้วก็58นะครับสำหรับในลาวสตาร์นะครับต่อไปในเด่น4เด่น4นี่ก็จะเป็นในที่ใน4 3เด้อ40นะครับ41แล้วก็4 5เนาะสำหรับใน8คู่8คู่เท่านั้นไม่มีตัวกันนะครับลาวสตาร์ ส่วนใน3ตัวนะครับก็จะเป็นในที่ใน1 5 3 1 5 1แล้วก็จะเป็นในที่ใน1 4 0นั่นแหละเมื่อวานนี้ก็ไปให้ไปที่ใน128นะครับนั่นแหละก็คือชุดเน้นๆนะครับแต่ละหวยก็จะมีจับให้3ตัวแบบนี้แหละ ก็นำไปตัดไปนะครับเนี่ยตัด2ตัวท้ายไปเนี่ยนั่นแหละก็คือตัวที่ผมเน้นให้3คู่ ต่อไปเป็น เฉพาะกิจนะครับฮานอยเฉพาะกิจเนาะ ซึ่งก็ขอให้เข้าต่อเนื่องอีกแล้วกันนะครับวันนี้ให้ไป1กับ2จับคู่ใน4คู่แรกนะครับก็จะเป็นในที่ใน1 5 1 4 1 9เด้อแล้วก็จะเป็นในที่ใน17นะครับ ก็ขอให้เฮงๆปังๆกันนะครับสำหรับในนะครับเฉพาะกิจ4คู่นี้ส่วนในเด่น2เด่น2ก็จะเป็นในที่ใน2 4เนาะ29เด้อ21นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน27นะครับ นี่แหละนะครับก็จะเป็นเฉพาะกิจ2ตัวเนาะครบ8คู่เฉพาะกิจไม่มีตัวกันนะครับเหมือนในลาวสตาร์นะครับ ส่วน3ตัวนี่ให้ไป นะครับในที่ใน1 1 9 1 2 7นะครับแล้วก็จะเป็นในที่ใน1 2 9เนาะ นี่แหละนะครับแล้วก็จบครบทั้งหมดแล้วนะครับสำหรับในแนวทางของวันนี้นะครับในทุกๆหวยนะครับไล่เรียงมาตั้งแต่นะครับฮานอยพิเศษเนาะ ฮานอยพิเศษนะครับฮานอยปกตินะครับแล้วก็ VIP ตามมาด้วยนะครับลาวสตาร์นะครับแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น นะครับฮานอยนะครับเฉพาะกิจนะครับของวันนี้ ของงวดนะครับของวันที่17นะครับมิถุนายนอย่างไรก็ขอให้เฮงนะครับขอให้ปังๆใครที่ไม่ถูกหวยไทยก็ขอให้ถูกโชคดีนะครับแตก3นอย4นอยกันไปเลยนะครับเนาะสำหรับในหวยฮานอยเนาะใครที่พลาดหวยไทยไปนะครับผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยนะครับก็ขอให้ทุกท่านนะครับเฮงเฮงรวยๆปังๆนะครับในงวดของวันศุกร์วันนี้นะครับเนาะอ่ะแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับสำหรับในคลิปนี้นะครับก็สวัสดีครับ